ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกลับมาพบกับ 2noobs นะครับวันนี้เราก็จะมา โชว์การป้องกันและการโจมตีนะครับของด่านDoradoนะครับด่านDoradoก็คือการต้องดันคอของโรงไฟฟ้านะครับเข้าไปอยู่ใน ประเทศเม็กซิโกนั่นเองนะฮะ เรามาถึงจุดแรกละก็คือเราต้องป้องกัน choke point จุดนี้นะครับนะฮะ ก็เราจะมีทางเข้าตรงนั้นที่เราต้องป้องกันก็คือจุดใต้โค้งสะพานนะครับก็จุดนั้นเองก็จะมีจุดนี้ต้องระวังนิดนึงครับระวังคนมาตุ๋ยนะครับ ครับสิ่งที่ เรามักจะทำผิดมากๆเลยนะฮะก็คือ เราจะไปอยู่ตรงจุดนู้นนะฮะกันนะฮะ หรือไม่ก็ เราจะไปอยู่บนตึกนะฮะไม่อยู่บนสะพานซึ่งการป้องกันเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเดินมาเกือบ30 วิเลยทีเดียวนะฮะทำให้ทีมป้องกันเนี่ยต้องป้องกันไม่ให้ตาย เพราะฉะนั้นเราควรอยู่ตรงจุดนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เราสามารถใช้ Junkrat อยู่ในห้องนะฮะ อย่างทีม EnVyUs ก็ใช้คุณป้า Symmetra ครับติด turret นะครับแล้วก็เปิด teleport ในจุดนี้นั่นเองเพราะว่ามีจุดช่องแคบเยอะนะฮะ ครับ แล้วถ้าเราอยากจะ ออกมายิงเราก็ขึ้นมาตรงแถวนี้นะครับฝ่ายป้องกันก็มายิงครับ ก็ยิงตรงสะพานตรงนู้นถ้าสมมุติฝ่ายบุกก็จะมีแพ็คใหญ่ตรงนี้นะฮะ เราบุกเข้ามาเนี่ยผมจินตนาการว่าผมเป็นฝ่ายบุกละเดินเข้ามาเจ๊ๆก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเราจะมาทางนี้ช่องแคบเล็กๆที่มีจุด มี health pack อันใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เข้ามามีที่ป้องกันตรงนี้ทำให้ฝ่ายป้องกันไม่เห็นเรานะครับ พอเราผ่านจุดแรกมาแล้วมาที่จุดที่2นะครับจุดที่2เนี่ยก็จะใช้ Reinhardt เนาะแล้วก็ยืนบนจุดนี้ อ้าวเฮ้ยตก เอาใหม่ผมปีนใหม่ทางไหนเนี่ยมาทางนี้เอ๊ะงง ก็คือฝ่ายป้องกันนะครับทุกคนก็จะขึ้นไปอยู่ on จุดนี้นะครับใช้ Reinhardt เปิดโล่แล้วก็ ยิงกันลงไปตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวจะเห็นวิวนะฮะ เดี๋ยวขอทำลายกัน จะเห็นว่าฝ่ายป้องกันนะครับยิงมุมสูงนี่ยิงง่ายมากครับพอเราโดนยิงเยอะๆปุ๊บเราก็หลบเข้ามาฮิวเพื่อนนะครับเราก็จะเห็นว่าเราจะโหอยู่บนมุมสูงได้จนรถนี้ไปถึงตรงนู้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นฝ่ายป้องกันก็จะป้องกันตรงนี้เป็นหลักนะฮะ แล้ว ก็ยิงลงมาเห็นว่ามุมยิงดีมากเลยนะครับก็ใช้ McCree Reaper อะไรก็ตามยิงลงมานะครับแล้วก็ใช้โล่ Reinhardt กันไว้นะครับแต่ระวัง Tracer นิดนึง Tracer สามารถนั่งยองแล้วก็ ดัน payload ได้ส่วนทีมบุกทำยังไงโอ้โหแบบมีทีมอยู่ข้างบนเยอะขนาดนี้ก็มาทางนี้นะครับ ลงยังไงวะโอเค ทางนี้นะฮะก็บุกขึ้นมาก็เข้ามาทางช่องนี้ใช่ครับ NVR ชอบใช้มากเลยมาตุย McCree กับเซนยาต้านะครับก็ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปก่อนบันไดอยู่นี่ ปีนขึ้นไป ปุ๊บเราก็จะอยู่ข้างหลังของทีมป้องกันนะครับ เนี่ยเราก็จะยิงตรงนี้นี่แหละเขาจะอยู่ฝั่งนู้นไงเราก็ยิงเข้าไป นี่คือจุดป้องกันจุดสุดท้ายถ้าสมมติรถผ่านใต้สะพานมาแล้วนะครับก็พยายามยึดที่สูงแถวนี้ไว้นะครับ สำหรับทีมป้องกันและทีมบุกนะฮะพอเราผ่านจุดนี้เข้ามาแล้ว อันนี้ defense ง่ายมากครับ มีอันเดียวคือขึ้นมาข้างบนฝ่ายป้องกันก็จะอยู่ข้างบนกันนะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะฮะ นี่เห็นไหมจะเห็นว่าเราจะยิงฝ่ายที่บุกเข้ามาได้หมดเลยนะครับ ก็กางตาม step ครับ Reinhardt กางโล่แล้วก็ ยิงกันเข้ามา จะเห็นได้ทั้งจุดนี้และจุดนี้เลยทีเดียวนะครับ แล้วฝ่ายบุกทำยังไง ฝ่ายบุกต้องเข้ามาทางช่องนั้นนะฮะ เป็นทางเดียวที่ฝ่ายบุกจะเข้ามานะฮะ ฝ่ายป้องกันก็จะอยู่แถวนี้คอยเก็บ ตัวอื่นไปนะฮะ แล้วก็ ถ้าฝ่ายบุกเนี่ย จะเข้ามาดัน payload เข้ามานะครับ แล้วก็เข้าทางจุดนู้น หรือว่าเราเข้ามาข้างใต้นี้นะครับถ้าสมมติว่า payload ผ่านข้างใต้นี้มาแล้วนะฮะ เราก็จะดัน payload เข้ามาทางนี้กัน พอฝ่ายบุกเนี่ยได้เปรียบปุ๊บ การป้องกันจะติดเป็นช่องแคบแล้วนะครับ แล้วเราก็จะต้องมีแค่ช่องแค่ตรงนี้ สำหรับฝ่ายบุกที่จะต้องป้องกันนะ เพราะฉะนั้นฝ่ายรับก็ต้องป้องกันข้างบนให้ดีที่สุดนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ของเราได้นะครับ เราออกคลิปทุกวันอาทิตย์นะครับ กด sub ของเราไว้ก็จะมีขึ้นเตือนนะครับ ก็ใครมีความรู้อะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่าง